มากหนีไปอายุมาสิบเอ็ดรอดอ
ความโรแมนต์แสนหวานของเธอกับฉันกับฉันนะฮะ
สำหรับเธอกับฉันกับฉันเนี่ยมันเหมือนว่าเรากลับไปสู่ยุคหนัง จี ที เอช แรกๆอ่ะ
แฟนฉันนะป่ะ
ผมเองประทับใจหนังแบบเพื่อนสนิท Season Change มากๆซึ่งหนังสองเรื่องนั้นมันมีมวลอะไรบางอย่างที่ผมว่าเราอยากดูหนังแบบนี้มากๆเรารอคอยอะไรเงี้ย มันเป็นหนังที่มันมีความเป็นหนังรักแล้วมีความแบบดราม่าเติบโตด้วยซึ่งมันฝาแฝดคู่นี้นะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตไปเลย
ดีใจหลายเดย์
ถือว่ายากไหมล่ะอันนี้ปีนี้
ไม่ค่อยนะเราอินไง
ภาษาอีสานเขาดูน่ารักจังเลยอ่ะ
ไอตัวนางเอกไงเราก็เลยง่ายหน่อย
ตอนที่อ่านบทก็รู้สึกว่าเด็กในวัยนี้มันจะเล่นได้ประมาณไหนวะ
ส่วนเราก็กุมขมับเหมือนกันนะว่าแบบเชียร์จะรอดไหมวะ
ดูน่ารักอ่ะใบปออ่ะ
ที่เราใบปอลืมทุกอย่างเลยหนึ่งสองสามเอาใหม่มองใหม่อีกทีนึงลูก
มันสนิทกันช้า
ดังแน่นอน
เป็นเด็กขี้เก๊กทั้งคู่เลยอะทั้งใบปอทั้งโทนี่อะ
บอกเลย
เวิร์กช็อปกันมาห้ารอบเลยโทนี่ยังไม่ค่อยกล้าคุยกับใบปอเลย
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เข้ากับคนค่อนข้างยากก็เลยอาจจะไม่ค่อยชินตอนแรกมีความแบบเอ๊ะทำตัวไงกับผู้หญิง
เด็กสะบัดร่างกายทั้งคู่เลยเออ
relax relax relax
แล้วพอเอาน้องไปอยู่ในที่ที่มันแบบบรรยากาศมันจริงอ่ะมันก็เล่นกันเลยจ้ะ
กลัว
ดูดีจัง
ไม่กลัว
กลัวอะไร
ก็เบาๆนะเบาๆนะเบาๆนะ เดี๋ยวมันอ้วกมันต้องกินข้าว
อะไรของเขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีเขาก็มาแกล้งหนูอะ
โรแมนติกขึ้นมาเลยเพราะนี่คือสิ่งที่ตัวละครต้องรู้สึกแหละก็ใช้มันไปเลยอะไรเงี้ย
เขาเขินผม
เขามาเขินหนูเห็นปะหน้าแดง
อะไร
ยังไงใครเขินใคร
นี่
อยู่อยู่เขินอะไร
ผมมีประสบการณ์มาเยอะ
ขี้โม้
หมายถึงเรื่องการอกหักนะผ่านมาเยอะ
อะไรนะ
ดีมากให้กำลังใจเพื่อนที่ดี
เธอกับฉันกับฉันนะคะเป็นโรแมนติกแบบอวนๆในอากาศ
ลืมดินสอ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ simple แต่ว่าเน้นอารมณ์เหมือนเราอยากให้เรื่องความรักเนี่ยเป็นทางแยกของแฝดอ่ะมันเป็นประสบการณ์ที่เขาแชร์กันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่ผ่านมาแล้ว
โคตรเท่อะ
แชร์กันได้ทุกเรื่อง
ดูดี
ยกเว้นเรื่องผู้ชายนะจ๊ะ
เขาก็แบบเป็นเด็กคนนึงที่อยากรู้อยากลองอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ
กูเป็นแฟนกับหมากได้ปะแล้วถ้ากูไม่ให้
สำหรับเธอกับฉันกับฉันเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากๆคือมันไม่ได้เล่าแบบแค่เป็นเรื่องรักกุ๊กกิ๊ก ทั่วไปของเด็กวัยนั้นนะมันมีความเข้มข้นมีการเติบโตมีความเจ็บปวดอะไรบางอย่าง
ใครๆก็ชอบมึงมากกว่ากู
แตกแน่เลย
เขาเหมือนเป็นวงกลมเดียวกันแล้วเขาแบบค่อยๆแยกออกจากกันเหมือนเป็นช่วงทางแยกของความเติบโตอะไรประมาณเนี้ย
คิดไม่ออกเลยอะว่าจะใช้ชีวิตคนเดียวยังไงอะคือเราอยู่กับยูมันมาทั้งชีวิตอะแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งแกก็เข้ามา
มันก็เลยเป็นเหมือนเรื่องของโชคชะตาที่เล่นตลกที่ทำให้อยู่กับมีเนี่ยต้องมารู้สึกดีกับหมากแล้วเขาจะทำยังไงกับมัน
ภาพที่แบบนึกถึงหนัง feel แบบหนังเกาหลีหนังญี่ปุ่นที่แนวเก้ายุคเก้าสิบเลยอะคือแบบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะฮะแต่ว่าผมจะได้ดูวันที่แปดเดี๋ยวดูจบจะรีวิวแน่นอนครับโอ้น่าจะเจ๋งแน่นอนเออผมคาดหวังไว้สูงนะเนี่ยหวังว่าจะเจ๋งนะคือต่อให้แบบไม่ได้มีดาราที่ดังมาก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องดีแบรนด์ดีนะครับเชื่อว่าคนจะให้การสนับสนุนหนังไทยเรื่องนี้แน่นอนครับ